bye bye อะไรตอนนี้เรา เปิดคลิปแล้วยัง bye bye อะไรก่อนเนี่ยยังเพิ่ง bye bye นะ Hello Good afternoon <laughs> ตอนนี้บ่ายโมงกว่าๆนะครับบ่ายสอง ให้ดูบรรยากาศ การปรับปรุงเล้าไก่อะไรนะ เดี๋ยว <laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีครับตอนนี้ครูเกษตรชว อยู่ในสวนเกษตรนะครับ ให้ดูพี่อันนี้ วันนี้เราปรับปรุงเล้าไก่ครับ เราจะรื้อ อันนี้เขาเรียกอะไรคบนะ คบที่เป็นต้นเสาวรสครับเอาออก ตรงนี้มีสองห้องจะเอาออกตรงนี้นะครับเอาออกหมดเลยเพราะว่าต้องย้ายที่ ตรงนี้ให้เป็นแปลงเกษตรครับปลูกพืช เราจะย้ายคอกไก่ทั้งหมดนะครับไปไว้ที่ฝั่งทิศใต้ของแปลงเกษตรนะครับ ตอนนี้ ช่างกำลัง ปรับ เอาเสานะครับเอาเสาออก เสานี้มันเป็นเสาปูน เราจะได้เสาปูนจำนวนประมาณ4ต้นนะครับ ซึ่งจริงๆต้องใช้ถึง2 4 6 8 10 10กว่าต้น เพราะว่าต้องเอาจากตรงนี้ไปด้วยนะครับ ให้ดูลองดู ช่างกำลังรื้อต้นไม้อยู่นะครับ ฝนจะมาแล้วมืดครึ้มแล้วครับวันนี้ฝนจะมาอีกแล้ว ครับ
ลม ยอมกินมันเทราไป
อะไรอ่ะ
อารมณ์ขึ้นไปกินแต่ว่ามันไม่มีมันเทรา
ที่พื้นเหรอ ที่พื้นใช่ไหม
แค่ที่พื้นนะคะ
อ๋อ
ที่เทในห้องนอนเปลือก
ไปเลยอ่ะ บ่ายสามเดี๋ยวก็มาติกาก่อนถึงผมไปมาติกาได้รอบ <laughs> อีกแล้วไม่ทัน
ระวังเบื้องเอ้ยแก้วเดี๋ยวผมไปหยิบแก้ว
ฝนจะมาแล้ว รื้อเสาครับไปทำใหม่ รื้อกรงรื้อเล้าไก่ รื้อเล้าไก่รื้อเล้าไก่ ประกรณ์ทำอะไรครับ ลูกพี่ คนอะไร คนของ เอาไป ฝนมาแล้วเร็วๆ ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว ลืมปาหมวกมาครูก็ เอาลูกพี่เอาจับโยงเอา หุย
หลักดีห้ามจัวหลักตัวห้าม
นั่นแหละ หลักดีอ้ำจัว แสดงว่านะก็หลักชัวใช่ไหม <laughs> เอาไปเก็บไว้ก่อนนะครับ เอาไปรอพรุ่งนี้เช้าจะได้เริ่มดำเนินการ สร้างอาคารครับเพราะว่าเดี๋ยวโรงนี้ก็ต้องรื้อด้วยนะครับโรงหลังเนี้ย มันอยู่กลางพื้นที่พอดีแล้วก็ลุ่มเวลาฝนตกมากๆก็จะ ท่วมครับ วันนี้ทางสช.จังหวัดสงขลานะครับที่ให้งบประมาณจำนวน 100,000 บาทนะครับแล้วก็ งวดแรกก็จะสรรมาให้ 50,000 บาทนะครับเมื่อกี้ในห้องประชุมก็ได้รายงานเป็นการเบื้องต้นแล้วนะครับตอนนี้เขาก็มาตรวจนับ วัสดุนะครับว่าสิ่งที่เขาส่งทางร้านส่งมาให้โรงเรียนถูกต้องไหมนะครับแล้วก็ตามจำนวนที่แจ้งไว้หรือเปล่านะครับก็ ทางเจ้าหน้าที่สช.ก็มาตรวจนับนะครับ
ไม่ใช่คอหรอกก็คือ
นี่กำลังตาม 20 กิโล
ค่ะ แล้วก็EM ท้องร่อนอันนี้ร่ำค่ะร่ำอยู่ที่กิโลอยู่ล่างๆเลยค่ะ
เอ็มสองกระลอน
ค่ะ
ไว้นะครับ
ร่ำมันคือเป็นหัวเฉยย่อยสลายแต่คู่คุยกับผีว่าเป็นร่ำ
โอ้
หัวเฉยย่อยสลายค่ะ แต่ว่าลงเป็นร่ำ
ที่
แล้วก็ EM เมล็ดพันธุ์นะคะนี่เมล็ดพันธุ์
เรา
ตอนนี้กำลังตรวจนับ
1 4 5 6
วัสดุอยู่นะครับ
อันนี้13 7บวก13
7 บวก 10
83ซอง
83 ซอง
ค่ะถูกต้องแล้วอันนี้นับไหม
เกินออเดอร์
เกินออเดอร์ไม่เป็นไรแล้วนี้เอาไหมคะ
วันนี้
เทไหม
ไม่ต้องเท
เข้ามาเขาต่อ
โอเคนับครบ
พี่นับสองรอบแล้วแต่ว่า
ก็ต่อนี้30 ใช่ไหม
ไม่เท
ใช่30แล้วก็ ตรงนู้นละบางที่ว่าแกจะทำ โรงเลี้ยงไก่ ที่เป่า30
อันนี้มานับตรวจล้อยางนะครับ
แกกับพี่เรื่อยอยู่ไหม
ที่เป็นถุงดำของโรงเรียนนะครับ
ตรงนั้นของเรียน
ที่เป็นถุงดำของโรงเรียน ตอนนี้ตรวจนับ ขี้วัวนะครับแกลบ
ไม่มีมาสักเองเลยพี่โดแล้วก็ แล้วก็แก10 กระสอบที่หัว33ไม่ขาดบ้างเลย
แจกครบนะ ถูกครบ
ไปข้างนั่งอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ
33
33ครบพี่หอยนับแล้วสอง
โมนานับหน่อย
เชิญนับตามสบายนะ น้องคุยเลย
ระวังพี่น้ำหล่นในขี้วัวนะ
นี่มาตรวจนับพัสดุนะครับ
ไอ้มูนานับจริงด้วย
วัสดุโทษ <coughs> ที่ทางสช.จัดส่งมาให้โรงเรียนนะครับ ให้ดูบรรยากาศ ตอนนี้เด็กๆกำลังทำงานอยู่นะครับ มีถางหญ้าถอนหญ้าว่ากันไปนะครับ อะไรครับไหนได้ดูซิใครเอ่ย อ๋อสุดหล่อ ธีรศักดิ์ใช่ไหม
พงศิษฐ์พงศิษฐ์กู
อ๋อพงศิษฐ์โทษพงศิษฐ์ <laughs> จำชื่อผิด
ร่วงไกลอยู่ตรงไหน
ลงไกอยู่ตรงนี้พี่ ถ่ายรูปครูกินหน่อยเจ้าหน้าที่ ยิ้มหน่อยครูกินเร็ว <laughs> ตอนนี้เดินทางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทางสช.มาตรวจ เรียบร้อย ขอบคุณทางทีมงานสช.ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ ลาไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับสำหรับการติดตามชมครับผม